มาจ้า มาพี่น้องจ๋า มากิน เคยมาหยังกับยายจ้า
อ๋อปลา
อ๋อปลา อ๋อปลาขาว มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย มึง ผักแก่นขมมันก็ขมอีหลีเนาะ ได้ซื้อมาแล้วก็ได้สิกิน มันต้องกินกับป่นค่ะ อันนี้ แต่ว่าหลายอย่าง โอ้ มันต้องกินเป็นจั่งซี้เลยเนาะยายเนาะ
กินจั่งซั้นล่ะ กินกับป่นกับใส่อ่อมปู อ่อมหอย
บ่ต้องสืบไว้นี่ล่ะ มันคือจั่งอันเฮาเฮ็ดใส่อันนั้นแท้ อันนั้นแซ่บ ใส่อันนั้นแซ่บ หอย หอยไหม
ระวังก้างเด้อ ปลานี่มีก้างนี่ ปลาขาวสอย ขม
มันแก่นขมคือเขาว่า ซื่อมันอีหลี แก่นแบบแก่นอีหลี ขมอีหลี มะระขี้นกยังแซ่บกว่า ขมบ่
ขมกินได้
มะระขี้นกแซ่บกว่า อันนี้มันต้องกินกับป่น ใส่อันหอยจูบ
ใส่อ่อมหอย ใส่อ่อมปู
เบิ่งหน้าดูโลด ปะอันผักอีหยังจะมาแก่นคักแก่นแหน่ สมชื่อมันอีหลี ผักแก่น
เป็นปลามันตัวงาม
แม่วางทันทีเด้อ เอาไว้นี่นะ โอ้ย บ่เคยยอมแพ้อิหยังมันจั่งซี้มาก่อน มันบ่มีไข่ตินี่
บ่
มันเสียดายแท้ ปลานี่แซ่บอยู่เด้จ้ะ แต่ว่า
ก้าง
ก้างหลายอีหลี
ปลาเขื่อนลำปาว
แม่รู้ได้จั่งใด
ผู้ขายเขาว่ามาจากเขื่อนละ มาจากไสก็ตาม เขาว่ามาจากเขื่อน
ตามนั้นพี่น้อง ก็คืออย่างผู้ขายเพิ่นว่า หอยนาเด้อล่ะ เออ เอามากินมันคือจั่งหอยเชอรี่แท้เนาะ
มันจะเขื่อนลำปาวอีหลี ปลาซี่มันสิตัวน้อย
คือชื่อว่าแก่นขมนี่แก่นอีหลี
ก้าง มันก็ขมกินได้เด้ แต่มะระแม่กินบ่ได้
มะระขี้นกล่ะกินได้อยู่ เออ มันขมแบบ มันต้องกินกับป่น แต่ว่าปลามันงามดีเนาะ สวยดี
เขาเฮ็ดถุงละ60 บาท
อืม
60 บาท ได้10 ตัว
อืม
ถึกตัวละเท่าไหร่ ตัวละ6 บาท
6 บาท ถืกอยู่ ถืกบ่ทัน
ถืกอยู่
มันตัวชนิดเดียวกันกับเขาเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาส้มบ่นี่
ปลาส้มปลาตะเพียน ปลาใหญ่
อ๋อจ้ะ
อันนี้ปลาขาวสร้อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ่แม่นปลาส้มมันตัวใหญ่ ปลาตะเพียน
แซ่บอยู่พี่น้อง ปลานี่มันก็มันอยู่เด้นี่ ขนาดว่ามันมีไข่
ฝนมันลงบ่มีไข่ดอก
แซ่บ แต่ก้างหลาย
แม่น ก้างน้อยก้างใหญ่ ก้างแข็งๆ ซะละ
โอ้ หม่องหัวมันแฮงมันตัวนี้
มัน
แซ่บอยู่ เอาไปปิ้งกินก็สิแซ่บ
นะ
ปิ้งแบบเพิ่นว่าหยังก็ยายอยู่นาแหม อันผงขี้เถ้าแหม แบบนั้นก็แซ่บ อิหยัง
นก
อุ้มลูกมาติ เพิ่นเปิดมา เห็นเฮานั่งเก็บกินอยู่ มัน มัน ฮู้หม่องแซ่บมันละบัดทีนี้
อิหยัง
มันแฮง
นี่หัวหนึ่ง อย่าว่าไม่กล้า
แซ่บ เบิ่งมามันได้ยินเสียงอีคำหลา แซ่บ
ใส่ลูกโดดซื่อๆ เพราะอีตู้ตัวนี้
เออ ปักสีสุกกุด อร่อยตรงนี้แหละ แซ่บ
นี่ปลาค่ออยู่หนอง ตัวใหญ่เติบอยู่ว่ะ
จ้ะ โอ้ หนองใหญ่อะ บ่ได้กินมันดอกแม่
บ่ได้กินดอก บ่มีปัญญา
ให้มันใหญ่อยู่หั่นล่ะ
ใหญ่อีหลีก็บ่ยังกันนี้ บืนไปนั่งหน้าไปทั่ว
เอาเข้าอีกบ่
กินหนังไหมอ่ะ
พี่น้องเอ้ย ปลานี่แซ่บ หม่องหัวมันแซ่บแฮง มัน แปลกปลานี่คือมันป่ะ ขนาดบ่มีไข่เด้นี่ แซ่บหอม มีข้าวเหนียวแซ่บแฮงค่ะ โดยเฉพาะหัวมันพี่น้องคะ จัดนำกันเลยค่ะ เป็นเมนูแบบบ้านๆ ง่ายๆ นะคะ หอมเครื่องสมุนไพร แต่ว่าผู้ใดมักกินผักแก่นขมก็ต้มกิน <laughs> ขมจริงๆ นะคะ พบกันคลิปหน้า อิหล่าพากินกับอีแม่เด้อค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า